Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2564 นะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 5 นะครับ ปังอีกแล้วครับผมเข้า2นอยนะครับ 91 ไปออกหวย นอยพิเศษล่างนะครับ 91ส่วน 29 นะครับออกบนปกตินะครับ ตามที่ผมเคยบอกนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกสับกันเหมือนวันที่ 5 นะครับ 29 มาออกบนปกติ 91 ไปออกล่างพิเศษ เข้า2นอยอีกแล้วนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ สูตร2ตัวตรงนะครับ ไปกับ บนล่าง ซึ่งผมได้นั่งคำนวณแล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับแต่ละนอยนะครับ มาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมี 83 38 24 42 ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งของนอยพิเศษนะครับ เด่น2วิ่ง3ส่วนนอยปกติ ก็จะมีนะครับ61 16 90 09ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งของปกตินะครับเด่น0วิ่ง6นอย VIP จะมี14 41 04 40ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งของ VIP นะครับเด่น1วิ่ง4 ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแนวทางหวยฮานอยนะครับพรุ่งนี้หวยฮานอยก็ โอ้พูดผิดครับใครที่ยังไม่มีแนวทางหวยลาวนะครับ ไปพรุ่งนี้หวยลาวก็ออกนะครับไปดูได้ที่ช่อง YO30 นะครับลงไว้แล้วนะครับ2 วันแล้วนะครับลงไว้แล้วไปดูได้นะครับมีแนวทางหวยลาวนะครับ ส่วนหวยฮานอยนะครับอย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่า ให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ เพราะว่าบางวันก็ออกสับกันนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับเหมือนเมื่อวานนะครับ ผมจะย้ำทุกคลิปเลยนะครับ ว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวไปเล่นแต่ละนอยนะครับ เพราะว่า บางวันก็ออกสับบางวันก็ออกตรงๆนะครับ หรือใครไม่ชอบที่ไม่มีตัวชอบนะครับให้มาดูได้ เลขเด่นเลขวิ่งแต่ละนอยนะครับ จับตัวที่ตัวเองชอบนะครับใส่กันนะครับ ส่วนมากจะเข้าทุกวันนะครับ และก็จะผิดแต้มเดียวตลอดนะครับเหมือน37ออก37ให้38แบบนี้นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ